ก็มีความประทับใจเรื่องของเทคโนโลยีที่พัฒนาเรื่องการเกษตรที่ก้าวล้ำนำขึ้นไปอีกนะครับ ในเรื่องของการใช้โดรนนะครับ เรามีทั้งเรื่องของกฎระเบียบต่างๆ ควบคุมโดรนที่แม่นยำเพื่อต่อยอดเรื่องของการฉีดพ่นยา แล้วก็เรื่องการผสมสารบำรุงต่างๆนะครับก็เป็นประโยชน์ในการทำงาน
ก็ได้มาอบรมในครั้งนี้ก็รู้สึกประทับใจอย่างมาก การบินโดรนไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ ขอให้เรารู้กฎและเราเข้าใจว่าทักษะในการบินวิธีควบคุมเป็นอย่างไร เรื่องระดับความปลอดภัยอันนี้แม่นยำระดับดาวเทียมอยู่แล้วครับ ก็ขอขอบคุณครับ